อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติออกประกาศกำหนดอัตราค่าบริการเข้าในเขตอุทยาน สามสิบเอ็ด แห่ง โดยคิดราคาคนไทยผู้ใหญ่ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย บาท เด็ก สิบ บาทถึง ห้าสิบ บาท ส่วนชาวต่างชาติอัตราตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทถึง สี่ร้อย บาท แตกต่างกันไปในแต่ละอุทยาน มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป พบศพรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่สุขสันต์ที่ถูกน้ำป่าพัดหายแล้ว ภายในอ่างเก็บน้ำตาดวัน ห่างจากจุดเกิดเหตุ สิบ กิโลเมตร ขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตือน สามสิบหก จังหวัดทุกภาค อาจได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินถล่ม ตั้งแต่วันที่ สองถึงหก กันยายนนี้ เครื่องบินเล็กขนาด หก ที่นั่งมีผู้โดยสารบนเครื่อง ห้า คน ประสบอุบัติเหตุตกกลางทุ่ง ขณะร่อนลงจอดที่สนามบินโคโลราโด สหรัฐอเมริกา มีผู้เสียชีวิตคาซากเครื่องบิน สาม คน อีก สอง คนเสียชีวิต ขณะนำตัวส่งโรงพยาบาล
สนับสนุนโดย คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม ตราดิวเบอร์รี่